สวัสดีครับ ผม Thewa ATV ครับ อี พี นี้ผมจะมาแนะนำรถ เอ ที วี มือสองด้วยกันทั้งหมด สาม คันนะครับ อยู่ด้านหลังผมแล้ว คันแรกนะครับ คันนี้จะเป็นตัว Renegade นะครับ เป็นตัวท็อปเลย หายากอีกหนึ่งคัน ออปชั่นจัดเต็มนะครับ โช้ค Kayaba สี่ต้น ท่อ เอช เอ็ม เอฟ นะครับ เป็นท่อแต่ง ส่วนคันนี้เป็นตัว Renegade เหมือนกัน แต่จะเป็นตัวธรรมดานะครับ ไม่ใช่ตัวพิเศษ ราคาถูกกว่า ส่วนคันนี้นะครับ จะเป็นรถฟาร์ม คันนี้ซื้อใหม่แสนกว่าบาทนะครับ คันนี้รถฟาร์มนะลูกค้าซื้อมาจากภาคเหนือป้ายแดงเลย แล้วก็ turn เอาตัวรถ แซด สองร้อยไปนะครับ เพราะว่าสายพานขาด <laughs> ผมก็มา service เปลี่ยนมาแล้วนะฮะ ตัวนี้มีกระบะนะครับ พิเศษคือมีกระบะสามารถยก dump ได้ด้วยนะครับ ด้านหลัง คันนี้นะครับ เปิดราคาไม่แรงเลยนะผมเปิดอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทเองนะครับ คันนี้ สองร้อยซีซีนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ Renegade ตัวนี้นะครับ service เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รถพร้อมใช้เครื่องยนต์สองสูบ V-Twin คันนี้ราคาอยู่ที่เอาไป หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนคันนี้ตัวท็อปสุด โอ้โห คันนี้บอกเลยว่าหล่อมาก มาชมครับตากล้อง ตัวนี้จะออกแนวสปอร์ตนะครับ ทั้งสองตัวนี้นะครับ จัดว่าเป็นรถที่รุนแรงขี่สนุกนะครับ ตัวนี้ล้อให้ที่ให้มาเป็นล้อสิบสองนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเสียงเครื่องให้ดูให้ฟังกันนะครับ โอ้โห เสียงเป็นไงครับ เล้าๆเลยครับ ปิดไฟได้นะครับ ปิดไฟก็บิดกุญแจอีกหนึ่งก๊อก เดี๋ยวเอาไปข้างนอกดีกว่าครับ เอาไปขับขี่ให้ชมกัน เป็นไงเสียงโอ้โหเร้าใจแหมฝนก็ตกพอดีเลยนะ ว้าวว้าวว้าวคันนี้เป็นแบบตัวแข่งเลยก็ว่าได้นะครับ ลองไปดูได้ครับ ตัว Renegade เนี่ยเมืองนอกเนี่ยเขาใช้แข่งขันกันด้วยนะครับ เอ ที วี แบบพวกแนว Enduro ขี่ทะลุป่าอะไรเงี้ยคือเขาเลยฮะ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Renegade ปี สองพันเจ็ด นะครับ ผลิตปี สองพันเจ็ด ตัวนี้เป็นหัวฉีดแล้วเครื่องยนต์สองสูบ V-Twin อ่ะมาชมใกล้ๆครับตากล้องฝั่งนี้นะจะเห็นเป็นเครื่องยนต์สองสูบ V นะครับ จะดิบๆเปิดเครื่องนะครับ จะโชว์เครื่องแบบนี้เลยนะครับสองสูบ V แรงมากๆครับ เครื่อง Vortec จัดว่าแรงที่สุดในในตระกูล เอ ที วี แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว แปดร้อย นะครับ ถ้าตัวพันนี่ผมบอกเลยว่า เปิดนี่ยกล้อนะครับ คันนี้ก็เปิดยกล้อนะฮะเอ่อตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นตัวพิเศษที่ค่อนข้างจะหายากในไทย ผมไม่แน่ใจว่ามีถึงสองคันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอยู่ที่เนี่ยหนึ่งคันแล้วนะครับ มาชมกันรายละเอียดนะครับ ล้อที่ให้มาเป็นนะครับ เป็นสเปคขอบ สิบสอง ยางอันนี้คือยังเต็มอยู่นะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะครับนะฮะจากเจ้าของคนเดิมนะครับ โช้คพิเศษเป็นโช้คไคยาบ้านะครับ เป็นโช้คแต่งเห็นไหมฮะ โช้คไคยาบ้านะครับ ทั้งสี่ต้นนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยจะเป็น แยกเลยครับ แยกตัว sub tank ออกมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้แยกออกมา โอ้โห เป็นไงครับ จัดเต็ม ตัว swing arm ที่ให้มานะครับ เป็น swing arm แยกแบบนี้เลยนะครับ สไตล์ Can-Am เลยนะฮะ มีชุดต่อหัวบอลให้ด้วยนะครับ เพลานี่นะครับ แน่นๆเลยนะครับ ไม่มีหลวมนะครับ ท่อไอเสีย นี่ครับ เป็นท่อ เอช เอ็ม เอฟ เป็นท่อแต่งของนอกนะครับ เมืองนอกนะครับ แต่งมาให้แบบนี้เลยนะครับ เป็นสเปคเมกาเลยนะฮะ ใครที่กำลังมองหานะครับ รถคุณภาพนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ทักมาได้เลย กุญแจเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นกุญแจชิป ไมโครชิปนะครับ เป็นกุญแจชิป กุญแจนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นกุญแจชิปแท้นะครับ ตัวนี้ประมาณ ห้าหกพัน นะครับ ส่วนหน้าจอแพงหน่อยนะครับ หน้าจอประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ หน้าจอนี่คือหน้าจอใหม่นะครับ ของใหม่ คันเร่งเป็นแบบนี้กดมาตรฐานครับ ควบคุมไม่มีแล้วมากนะฮะ ไฟเลี้ยวไม่มี มีแค่ปิดเปิดไฟ start off run นะครับ แค่แล้วก็ปุ่มตัว ตัวปลดล็อกตอนถอยนะฮะ เป็น ซี วี ที นะครับ สายพานเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับ service หมดแล้วนะครับ ช่วงช่วงล่างของลงของเหลวทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับ คันนี้ เสนอในราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ พร้อมใช้งาน service เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รถแรงๆเลยนะฮะ ตอนนี้ฝนตกหนักนะครับ เราก็ถ่ายได้แค่นี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจรถ เทพๆแรงๆแบบนี้นะครับ รุนแรงเท่ๆ โหเสียงท่ออย่างกับฮาร์เลย์ประมาณนะ อย่างกับฮาร์เลย์ดีวิสันนะ ใครต้องการนะครับ ก็ผมรับซื้อรับ turn แลกเปลี่ยน ATV ยู ที วี ทุกรุ่นทุกยี่ห้อด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูสองคันที่เหลือด้านในนะเดี๋ยวขอเข้ากันไม่ไหวแล้วฝนตก โอ้โห รถล้างเช็ดอย่างดีนะครับ โอ้โห ฝนตก อ่า ส่วนคันนี้นะครับ เป็นตัว Renegade เหมือนกันปีเดียวกันเลยครับ คันนี้เป็นสีเหลือง เป็น Can-Am นะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ ปกติแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวปกติเป็นตัวพิเศษนะครับ เลยเป็นเปลือกดำเฟรมดำนะฮะ อ่ะ สองสูบวีเหมือนกันครับ วงเลี้ยวแคบนะฮะ เห็นไหม ออกมาโชว์ตัวกันหน่อย คันเมื่อสักครู่ผมลืมแจ้งนะครับ คันนั้นใช้งานไป สามร้อยแปดสิบห้า ชั่วโมง คันนี้ยังไม่เสียบโค้ดเช็คเลยก็เลยไม่ทราบว่าใช้ไปกี่ชั่วโมงฮะ แต่ก็คือรถพร้อมใช้นะครับ ก็สเปคเดียวกันทุกอย่างนะครับ ยกเว้นโช้คที่เป็นโช้คธรรมดาน้ำมัน แล้วก็ท่อที่เป็นท่อเดิมๆ มาดูกันครับ โช้ค เนี่ยโช้คธรรมดา ท่อไอเสียนะครับ อ่ะตากล้องมาดูด้านหลังเลย ท่อไอเสียเป็นท่อเดิม เงียบๆนะครับ เงียบๆ แต่มีชุดหัวบอลเอาไว้ลากจูงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะผมเปิดในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ส่วนคันนี้มาต่อเนื่องเลย คันนี้เป็นรถฟาร์มนะครับ รถฟาร์ม น่าจะจอดจนแบตหมดหรือเปล่าแล้วช่าง อ่าคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ automatic สองร้อยซีซี สองร้อยซีซีนะครับมีเดินหน้าเกียร์ว่างและถอยหลัง ล้อที่ให้มาเป็นล้อขอบสิบนะครับขอบสิบอันนี้คือเดิมๆของเขานะครับ เดิมๆที่ไม่ได้มีการดัดแปลงนะครับโครงสร้างไม่มีสนิมเลยมาชมครับ โอเค นี่ครับ กระบะสามารถถอดดำได้นี่ครับโครงครับโครงเดิมนะครับผมไม่เอาสเปรย์พ่นไม่สาดสีนะครับเราจะให้เห็นของเดิมๆของเขาเลยก็มี สนิมบ้างนิดหน่อยนะครับก็ไม่มีผุไม่มีอะไรนะฮะคือรถพร้อมใช้งานจริงๆอันนี้ก็คือโครง body สวยเครื่องดีนะครับ ยางก็ยังเต็มๆนะด้านหลังจะเป็นออกแนวทางเรียบหน่อยยางจะแข็งกว่านะครับตัวนี้มันจะทนรับน้ำหนักได้ดีครับดีกว่ายางเอ่อพวกกึ่งวิบากนะครับเอ่อ วิ่งไปเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดกิโลอ่ะมาดูครับเจ็ดสามเจ็ดจุดสองนะครับอ่ะกูโฟกัสหน่อย โอเคเจ็ดสามเจ็ดจุดสอง เจ็ดร้อยกว่ากิโลเองนะครับรถถึงสภาพดีอย่างนี้ ติดไหม อ่ามีแต่นะครับมีไฟเลี้ยวมี off run สตาร์ทดู อ๋อไม่มีน้ำมัน โอเคไม่มีน้ำมันโอเค โอ้โหเกลี้ยงเลยนะครับใครสนใจคันนี้นะครับก็ที่ผมแจ้งเลย สามหมื่นหกพัน บาทนะครับใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สาม หก สอง หก สี่ นะครับผม Thewa ATV ดีให้บริการครับสวัสดีครับ